สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกแล้วในวิชาภาษาอังกฤษค่ะสำหรับวันนี้เราก็ยังใช้หนังสือ Smart English เล่ม Workbook เหมือนเดิมนะคะ เมื่อนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาแล้ว ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 44 นะคะสำหรับหน้า 44 มีคำสั่งว่า Look, read and tick yes or no นะคะคำสั่งบอกว่าให้นักเรียนดูภาพ แล้วฝึกอ่าน แล้วติ๊กในช่องว่างที่เขียนว่า yes หรือ no นะคะ โดยเราดูที่ประโยคจากข้างบน แล้วมาดูตัวเลขที่เด็กๆถือนะคะ ว่ามันถูกต้องตามประโยคหรือเปล่า ก่อนอื่นเรามาฝึกอ่านประโยคกันก่อนนะคะ เริ่มจากข้อ 1 ค่ะ Jane is 7 years old. ข้อ 2 Ed is 6 years old. ข้อ 3 Kim is 8 years old. ข้อ 4 Petey is 4 years old. ข้อ 5 Annie is 6 years old. ข้อ 6 Lee is 5 years old. เรามาดูนะคะว่าวิธีการทำคือ ยกตัวอย่าง เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างข้อ 1 ให้ ข้อ 1 Jane is 7 years old. ดูที่เจน เจนยกเลข 7 ไว้ในมือ ถือเลข 7 ไว้ในมือใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องคะ Yes or no? เก่งมากค่ะ ตอบ yes เพราะอายุเขาก็คือ 7 ตามที่เขาถือไว้ นักเรียนเข้าใจไหมคะ ถ้าตัวเลขไม่ตรงตามประโยค ให้นักเรียนติ๊กคำว่า no ถ้าตรงตามประโยคให้ติ๊ก yes นะคะสำหรับข้อ 2 ถึงข้อ 6 ให้นักเรียนลงมือฝึกทำเองค่ะ เมื่อนักเรียนทำข้อ A เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูที่หน้า 45 ข้อ B ค่ะ ข้อ B มีคำสั่งว่า Unscramble the words and write the numbers ก็คือให้นักเรียนเรียงตัวอักษรที่สลับที่กันอยู่ ให้เป็นจำนวนที่ถูกต้องนะคะ ยกตัวอย่างคุณครูจะยกตัวอย่างข้อ 1 ให้ ดูที่ข้อ 1 มีตัว x ตัว s และตัว i นะคะ เขาก็เรียงใหม่เป็น s I x อ่านว่า six แปลว่า 6 ก็เขียนคำว่า six แล้วก็เลข 6 เหมือนตัวอย่างข้อ 1 ได้เลยนะคะ ต่อไปข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 และข้อ 8 ให้นักเรียนฝึกทำเองนะคะทำให้เสร็จเรียบร้อยเขียนให้ถูกทั้งตัวหนังสือและตัวเลข เมื่อเสร็จแล้วถ่ายรูปทั้งหน้า 44 และ 45 ส่งที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้เหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ